สวัสดีครับ ช่างพลคนกันเองครับ วันนี้ใน channel YouTube ช่างพลนะครับอ่าคุณหมอหกสาย <laughs> วันนี้ผมนั่งซ่อมกีตาร์อยู่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับกำลังจะเปลี่ยน ชุดหย่องนะครับ Wilkinson นี่ให้กับคุณลูกค้านะครับ ซึ่งเป็นหย่องชนิดสองเสานะครับ ของเดิมก็เก่ามากแล้ว คราวนี้วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิควิธีการเอา นี่ครับ การเอาเบ้าแล้วก็เอาเสา ของหย่องนี้ออกนะครับ ใช้ได้ทั้งหย่องแบบสองเสาอย่างนี้ครับ Tremolo แบบสองเสาแล้วก็แบบ Floyd Rose นะครับเผื่อเพื่อนๆที่เป็นนักมูกีตาร์ขามูกันไปซื้อชุดหย่องใหม่มานะครับวัดระยะอะไรได้โอ้มันเท่ากับของเดิมแต่ว่าเกิดปัญหาตอนถอด เสานะหรือว่าเบ้าเสานะเอาออกไม่ได้นะครับบางทีเราก็อยากใส่ชุดใหม่ของมันเข้าไปนะครับหรือบางที บางทีถ้าเรา สามารถ เอาแต่เสาขันไปในเกลียวเดิมได้ก็ไม่เป็นไรนะครับแต่บางคนเขาก็อยากเปลี่ยนทั้งชุดนะครับแม่ผมจะมาบอกวิธีว่ามีวิธีเอาออกยังไงแบบง่ายๆนะครับแล้วก็ปลอดภัยนะครับอ่าฮะซึ่งบางบางบางทีเนี่ยมันหลวมมันออกง่ายก็ใช้ครีมดึงออก อ่าง่ายๆเลยครับแต่ถ้าแบบว่าเอ๊ะ พอใช้ผ้ารองงัดแล้วรู้สึกว่าโอ้โหเสี่ยงจังกลัวมันจะแตกกลัวจะกระเทาะอันนี้อันนี้ก็เป็นข้อระวังนะครับอันนี้วิธีนี้ผมจะมาบอกนะครับว่า เป็นวิธี อ่าง่ายๆครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเป็นประโยชน์นะครับคลิปนี้โอเคครับ มาดูกันนะครับ ผมพยายามตั้งกล้องเล็งมาตรงนี้แล้วนะครับ โอเคนะครับถ้ากรณีอย่างเงี้ยถ้าอย่างฝั่งเนี้ยผมเอาออกได้ง่ายๆมันไม่แน่นมากนะครับผมก็ใช้เนี่ยครับ ใช้ หาโฟมรองแล้วก็งัดออกเฉยๆงัดง่ายๆเพราะว่าฝั่งนี้มันหลวมนะฮะแต่ถ้า ถ้าเราดึงแล้วงัดแล้วมีอาการขืนหรือว่ามันแน่นนะครับอย่าพยายามอย่าพยายามงัดนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ขอบตรงนี้แตกหรือกระเทาะได้นะครับให้ใช้วิธีอย่างที่ผมจะทำให้ดูต่อไปนี้นะครับ อย่างฝั่งนี้มันยาก มันงัดแล้วมันไม่ออก นะครับมันแน่นอย่างเงี้ย เพื่อนๆนะครับให้ใช้วิธีนี้นะครับ ให้ไปหาน็อตมา นี่ น็อตประมาณนี้นะครับหรือว่าถ้า ถ้าด้านบนนี้เป็นเป็น เป็นแผ่นเป็นระนาบได้ยิ่งดีครับอ่าเพราะว่าเราจะใช้หลักการนี้นะครับให้ถอดตัวนี้ออกมานะครับ ถอดเสามาจากเบ้าก่อนนะครับแล้วก็หาน็อตนะครับ หาน็อตที่มีขนาดที่จะสวมเข้าไปอย่างนี้ได้นะครับเข้าไปในปลอกนี้ได้ นะครับเข้าไปในปลอกนี้ได้ หลักการก็คือเราจะใช้เนี่ยนะครับ ใช้เสามันเนี่ยขันเข้าไปนะครับนะครับ เข้าไปดิเข้าไปบีบเรียกว่าอัดบีบนะครับนะครับ เห็นไหมครับ อัดบีบกระแทกกับพื้นด้านล่างมันนะครับ พอเราขันเนี่ย อึ๊บอึ๊บ ขัน ดันเข้าไปเนี่ย มันก็จะดันพื้นตรงเนี้ย เพื่อยกให้ เบ้าของเสาเนี่ยโผล่ขึ้นมา อ่า นะครับ โอเค ไปดูนะครับ ไปลองดูกันเลยนะครับ เพื่อนๆหาน็อตประมาณนี้ครับ อ่า วิธีง่ายๆนะครับ เพื่อนๆนี่ เอาที่มัน ประมาณว่าเข้าให้มันหลวมเข้าไปได้นะครับ เอาฝั่งนี้นะครับ อย่าเอาฝั่งนี้นะครับ บางทีฝั่งนี้มัน มันอาจจะ เขาเรียกว่าพื้นที่ พื้นที่ในการกดมันน้อยนะครับ มันก็อาจจะเป็นการจิกไม้เข้าไปแทนนะครับ แต่ถ้าเราเอาพื้นที่ที่มี เนี่ยครับ เอาฝั่งนี้นะครับ เข้าไป นี่ แล้วก็ใช้เนี่ยครับ เสาเราขันเข้าไปเลย อ่า คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ นี่ครับเพื่อนๆ แล้วก็ขัน ขันเข้าไปเลยนะครับ ค่อยๆนะครับ ค่อยๆ ค่อยๆขึงเข้าไปนะครับ อ่า จากที่เบ้าเสาเนี่ยมันระนาบอยู่แล้วนะครับ นะครับ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ นะครับ เห็นไหมครับ เบ้ามันโผล่มาแล้วครับ นี่ โดยเราขันบีบอัด เห็นไหมครับ โผล่มาแล้ว อ่า ขันให้สุดเลยกันนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือวิธีการเอาเบ้าออกให้ปลอดภัยนะครับ อืม นี่ครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆ อ่าฮะ จากนั้นเราก็ หาครีมหาอะไรมางัดออกได้เลยนะครับ นี่ หาระยะให้มันพอดีนะครับ มันจะมีระยะที่เหมาะอยู่ครับ อ่า อย่างงัดด้านเดียวนะครับ พยายามงัด จริงๆ การเอาเบ้าออกเนี้ย มันมีเครื่องมือเฉพาะมันนะครับ แต่ว่าอันนี้เราแนะนำสำหรับ เขาเรียกว่าแบบบ้านๆ <laughs> เครื่องมือที่หาง่ายๆนะครับ เพราะเราเป็นขาโมทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเริ่มออกนี้แล้วก็เริ่มงัดได้แล้วครับ ชั้นวางไปอีก นี่ เห็นไหมครับ <laughs> ออกแล้วเห็นไหมครับ แล้วเสานะครับ มาดูนะครับ นี่ มันก็จะอยู่ในนี้ มันก็เขี่ยออกมาง่ายๆเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะทะลุนะครับ เนี่ยนะ ผมเขี่ยนะ เอาออกนะ นี่ ออกมาแล้วครับ อยู่ไหน เนี่ยครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ <laughs> เรียบร้อยเลยครับเนี่ย ปลอดภัยด้วยนะครับ พยายามนะครับ เวลาเอาออกนะ อย่า อย่าพยายามฝืนนะครับ เพราะว่ามันอาจจะทำให้ ขอบนี่แตกได้นะครับ ให้ใช้วิธีนี้นะครับ และถ้าจะให้ชัวร์นะครับ บางที เขา อัดเบ้าเข้าไปแล้วก็มีการพ่นเคลือบสีเข้าไปทีหลัง ก็ ถ้าไม่มั่นใจที่จะเอาออกถ้ากลัวมันกระเทาะก็มาให้ช่างเขาทำให้นะครับ หรือถ้าเรา มีความมั่นใจพอก็ใช้นะครับ ใช้คัตเตอร์กรีดรอบๆประมาณเบ้าของเสานี่ครับ กรีดรอบๆนะครับ แล้วฉีดโซแนกเข้าไปหน่อยก็ได้ครับนะฮะ เพื่อเพื่อละลายไอ้ แลกเกอร์ที่มันหุ้มเบ้าเสาอยู่นะครับ เวลาเราดึงออกมันจะได้ไม่ กระเทาะออกมานะครับอ่าอันนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะครับ นี่โอเคครับ <laughs> มีประโยชน์ไหมครับ อ่า โอเคครับ เป็นไงบ้างครับ ดูแล้ว เอาไปทำเองได้เลยนะครับสำหรับขาโมสำหรับคนที่ โมกีตาร์อยู่เป็นนิจอยู่แล้ว <laughs> ทำอยู่เป็นประจำแล้ว ไม่ได้ ซีเรียสว่ามันจะแตกมันจะกระเทาะกีตาร์ผม relic อยู่แล้ว ขอแค่อยากเอามันออกให้ได้ ใช้วิธีนี้ผมไปเลยครับ ใช้วิธีที่ผมบอกนี้ทำได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าใคร ซีเรียสต้องระวังจริงๆ กลัวมันไม่กล้าทำอย่างเงี้ยครับ ก็เอามาให้ช่างเขานะครับ จัดการให้ เดี๋ยวช่างเขาหาวิธีที่ปลอดภัยเอาออกให้นะครับ ก็โอเคครับเพื่อนๆก็ดูเสร็จแล้วก็อย่าลืมแชร์ให้ช่างพลด้วยนะครับ คลิปดีๆอย่างนี้ก็อย่าลืมเอาไปให้เพื่อนๆเราดูนะครับ เป็นสิ่งที่มีประโยชน์ครับ เผื่อว่าเพื่อนเราจะได้เห็นจะได้ทดสอบลองทำกันได้นะครับโอเคครับ ช่างพลวันนี้ก็คงแค่นี้นะครับ ก็ ไว้มีโอกาสหรือว่ามีอะไรดีๆ เดี๋ยวช่างพลมาทำให้ดู ทำคลิปให้ดู โอเคครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับ <laughs> สวัสดีครับ